ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oned.net ก็ได้ค่ะ
ขอเคล็ดลับความแบบว่าคงที่คงกระพันความหล่อของพี่หน่อย
อย่างแรกเลยนะ
ใช่
ทำบุญบ่อยๆ เออ
<laughs>
ทำบุญบ่อยๆนะครับแล้วก็ออกกำลังกายทานอาหารให้มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ครับ
ที่สำคัญจิตใจต้องดีครับทำบุญบ่อยๆ
มัน
อืม
ช่วยได้จริงๆเลยพี่ก้อง
ใช่ ใช่ช่วยได้จริงๆ ใช่
เราถึงผ่องใสได้ขนาดนี้
ใช่
เออ
เออ
แล้วความถี่ของการออกกำลังกายของพี่ก้องมัน hardcore หรือมัน
ก็ประมาณไม่เยอะครับผมก็พยายามทำให้ได้อาทิตย์ละสัก3-4วัน
ครับ
วันหนึ่งประมาณ45นาที สตาร์ทที่ไม่ต่ำกว่า45นาทีก็ประมาณนั้นเบาๆเดินเดินวิ่งเดินวิ่งผมก็จะมีไอ้เครื่องวิ่งที่บ้านนะครับ
ครับ
ก็ เดินเริ่มจากเดิน5นาทีวิ่ง5นาทีเดิน5นาทีสลับกันไปให้ได้45นาทีแล้วก็ weight training อีกสัก10นาที ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อาหารการกินเกี่ยวไหมพี่ก้อง
ด้วยก็เกี่ยวด้วยคืออายุขนาดผมไม่โตไปกว่านี้แล้วถ้ากินเยอะเกินไปก็ออกข้าง เราก็ไม่ต้องให้มันออกข้างกินเท่าที่พออยู่ได้ออกกำลังให้เยอะ อ่า
แสดงว่าเราจะไม่มีวันได้เห็นพี่ก้อง ขยายตัวแน่นอน
ก็ พยายามอยู่ คือวัยขนาดนี้แล้วมันพร้อมที่จะขยายออกข้างได้เสมอ
ครับครับใช่
ถ้าไม่ดูแล
อืม
ถ้าดูแลก็อยู่ที่เดิม
อ่าแต่เราเข้าขั้นคลั่งการออกกำลังกาย
อ่า ไม่ถึงขนาดนั้นคือออกให้มันรู้สึกว่าเราอายุมากขึ้นแล้วเนาะการออกกำลังกายก็เป็นส่วนสำคัญ มันก็ทำให้ ทุกอย่างมัน maintain ให้มันไม่เจ็บไม่ป่วย คือออกกำลังแค่ให้ว่า เราทานเข้าไปใช่ไหมมันก็จะมีเอาออก รักษา balance
อ่า
เอาเข้าเยอะเอาออกเยอะเข้าน้อยออกน้อยให้มันได้ balance แค่นี้ก็พอละชีวิตก็มีไปบำรุงหน้าก็เลเซอร์นู่นนี่นั่นก็ทำอยู่ทุก3เดือน6เดือนหมอก็บอกควรจะมาทำไปเลเซอร์บ้างไป
อืม
แต่ว่าไอ้มีดกับเข็มมาไม่เคยกลัว
มีด มีดกับเข็ม แสดงว่าเราไม่รู้จักเลยชีวิตนี้
เออกลัวกลัวกลัว
โอ้โห
กลัวมาก
พี่ก้องมันเป็นสุดยอดเป็นผู้ชายที่อยู่บน
อืม
top ที่ทุกคนอยากเป็น เดินตามพี่ก้องอ่ะ
เออทำบุญได้แยะ
ทำไม
เออใช่ใช่ใช่
ที่สำคัญใช่ไหม
มีพรหมวิหารสี่เยอะๆ
อ่า
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เราแบบ
อันนี้ดีเลยดีกว่าทำศัลยกรรมเยอะ
หลายคนหลายคนแค่สงสัยพี่ก้องว่าเอ้ยทำไมพี่ก้องมีแต่ว่าพี่ก้องไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องนี้
ก็ไม่ได้ปิดนะแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดไม่ได้แบบว่า
เปิดเผย
โฆษณาอะไรมากมายแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดไม่ได้บอกว่าไม่มีก็มีเป็นปกติก็ใช้ชีวิตปกติอะครับไปเดินห้างไปซื้อของไปทานข้าวก็ไปด้วยกันตลอด
ครับ อย่างพี่ก้องอ่ะเป็นผู้ชายที่อยู่บน
อ่า
top ใช่ไหม
ครับ
ผู้หญิงก็ต้องแบบเข้าหาเยอะ
อ่า
เราเองกับเขาที่เป็นคนรักของเราอะคุยกันยังไงบ้าง
อืม เขาก็เข้าใจว่าชีวิตเราเป็นแบบนี้
ครับ
ดำเนินชีวิตแบบนี้ก็เข้าใจกันก็จบแล้ว
อืม อืม
ครับ
แต่เราก็แบบโอ๊ยแข็งแรงกับ กับใจเรา
อ่าใช่
กับสิ่งที่มันเข้ามาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับครับ
มันก็เข้ามาเยอะใช่ไหม
ก็เป็นปกติธรรมชาติแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไง
ครับ
จะมีแฟนคลับเข้ามาเขาก็ชื่นชอบที่เป็นตัวตนเราชื่นชอบผลงานอยากถ่ายรูปคู่อยากเซลฟี่ด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปกว่านั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่หนูเชื่อว่าพี่ก้องอย่างพี่ก้องต้องโดนแบบโอเคอย่างมาแบบสไตล์พี่คิมแทะโลมพี่ก้องหมดอย่างนี้
นั่นก็เพื่อนกันเพื่อนสนิทและอันนี้เราเข้าใจกันเขาก็เป็นอย่างนั้นของเขามาตั้งนานแล้ว
เออ เออ ครับ ซึ่งเราก็ต้องเจออะไรกับในชีวิตอย่างนี้เยอะมากพอสมควรพี่ก้อง
ก็ถ้าไม่สนิทขนาด
แทะโลม
คุณเจนนิเฟอร์คิมเขาก็ไม่บุกขนาดนั้นนะคือด้วยเจนนิเฟอร์คิมกับผมมันสนิทกันมากเป็นสิบสิบปีแล้วเขาก็เล่นกับผมได้เต็มที่อะไรเงี้ย
ใช่ไหม ครับ เอาแสดงผู้หญิงที่แทะโลมพี่ก้องได้เยอะที่สุดคือพี่เจนนิเฟอร์คิม
น่าเยอะที่สุดแล้ว
อ่า
นั่นแหละ
แต่คนอื่นเขาก็จะแบบรักโอเค
อืม เขาก็เกรงใจเขาก็มีเส้นแหม
รู้ขอบเขต ครับ
ครับ
โอเคแต่ว่าชีวิตเราเองก็ใช้ชีวิตปกติ
ปกติครับ
กับเรื่องความรัก
จ้ะ